สวัสดีค่ะข่าวเด่นวันนี้ค่ะ
โฟกัสพี่ถามนิดนึงพรุ่งนี้อำลาตำแหน่งมีความรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกใจหายมากเลยค่ะที่ว่าพรุ่งนี้เราต้องอำลาตำแหน่งเพราะว่า1ปีมันเร็วมากเลยค่ะ
โอ้ย1 ปีเดี๋ยวนะเราได้อะไรจากเวทีนี้บ้าง1 ปี
อุ๊ยได้หลายๆอย่างเลยค่ะตอนแรกเหมือนจะไม่ได้อะไรเหมือนจะเป็นเวทีใช่เหมือนจะไม่ได้เลยเพราะว่าเราคิดว่าอาจจะเป็นเวทีที่ประกวดแล้วจบไปแต่มันไม่ใช่ค่ะการประกวดเราได้ทั้งเป็นจิตอาสาจิตสาธารณะออกงานแล้วก็หนูได้โอกาสมากมายผู้คนรู้จักหนูจากการประกวดเวทีนี้เยอะมากค่ะแล้วก็มีคน
เหมือนจะไม่ได้เลยเหรอ
support ทั้งสปอนเซอร์เสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็มีคนเข้ามาติดต่อในการถ่ายงานถ่ายแบบเรื่อยๆเลยค่ะ
สิ่งสำคัญคุณโฟกัสบอกว่าช่วยเหลือสังคมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะช่วยเหลือสังคมนี่ก็คือช่วยเหลือมูลนิธิให้กับเด็กแล้วก็เป็นจิตอาสาที่ก่อนที่จะมาประกวดโฟกัสก็ได้ลงมือทำแล้วก็ให้กองประกวดเห็นค่ะว่าเราก็เป็น ต้นแบบที่ดีของเยาวชนได้ค่ะ
ตอนนั้นโฟกัสจากจังหวัดอะไรเอ่ย
ตอนนั้นเป็นตัวแทนจากจังหวัดตรังค่ะบ้านเกิดเลย
อ๋อนี่บ้านบาบาร่าเอง
อ๋อหนูอยู่เกาะสุกรค่ะเกาะหมูใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค แล้วตอนนั้นคิดว่าจะได้ตำแหน่งไหมปีที่แล้ว
โอ้ยตอนนั้นคาดหวังค่ะคิดว่าตัวเองก็จะได้เพราะว่าเราก็กดดันตัวเองแล้วก็ทุกคนหวังมงแต่เราก็เชื่อว่าวันนั้นเราทำเต็มที่แล้วก็ มันคือวันของเรา
อ่ะฝากเป็นกำลังใจพรุ่งนี้น้องๆขึ้นเวทีหน่อย
ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะสำหรับวันประกวดวันสุดท้ายแล้วเราเดินทางกันมาระยะเวลาเกือบ6-7 เดือนเลยแล้วก็ฝากให้น้องๆเนี่ยทำให้เต็มที่ที่สุดอย่ากดดันตัวเองอย่าประมาททำพรุ่งนี้ให้มันเป็นวันของเราค่ะแล้วพรุ่งนี้เราจะมารอดูกันว่าใครจะได้เข้าทีม มิสทีนทรานส์ไทยแลนด์ 2023 ค่ะ
แล้วก็ติดตามเราช่องทางไหนได้บ้างครับ
ค่ะก็ใครอยาก support แล้วก็ติดตามโฟกัสนะคะก็สามารถติดตามได้ที่ Instagram rsax จุดแล้วก็ underscore 3ตัวค่ะ Facebook ก็จะเป็นโฟกัสเว้นวรรคสอเสือแล้วก็จุดค่ะ
โอเคมีอะไรจะพูดถึงเวทีนี้บ้างอ่ะก่อนจะจากไปวันนี้
ก็อยากจะบอกว่าเวทีนี้เป็นเวทีแรกที่สำหรับเยาวชนที่ทำเพื่อจิตอาสาแล้วก็จิตสาธารณะนะคะเวทีนี้ให้อะไรกับเด็กๆหลายหลายอย่างมากค่ะโดยเฉพาะตัวหนูหนูได้อะไรมากมายจากเวทีนี้มากได้โอกาสในด้านการทำงานต่างๆค่ะอยากฝากน้องๆหรือว่าใครที่ดูอยู่นะคะอายุ 15-20 ปีก็รอลงปี 2024 ได้ค่ะ
โฟกัสอีกเรื่องนึงแล้วแต่ท่านบอกว่าเขาไม่มีความรู้สึกว่าเขาไม่สวยหรือว่าเขาต้องแข่งกับคนอื่นอ่ะเขาไม่กล้ายังไงดี
อยากให้ดูผู้เข้าประกวดในปีนี้นะคะมีทั้งผู้พิการทางสายตา มีทั้งคนที่สวยมาก มีทั้งคนที่อาจจะไม่ได้ตรงตามบริบทหรือตรงตาม beauty standard แต่เราใช้ความสามารถในการประกวดค่ะ ไม่ว่าคุณจะรูปลักษณ์หน้าตายังไง แต่ถ้าคุณมีความสามารถ มี thinking positive มีทัศนคติที่ดี คุณก็สามารถเข้าทีม Miss Teen Trans Thailand ได้ค่ะ
ตอบมา ขอบคุณครับตอบดี